สไตล์เดียวกับเซเลบริตี้กระเป๋าถือลำลองหนังวัวแท้ขายหมดทันทีรูปร่างกระเป๋ามีลักษณะเหมือนบาแกตสามมิติ และย้อนยุค และจะไม่มีวันตกยุคสะพายไหล่ข้างเดียว หรือสะพายข้างก็ได้ความจุขนาดใหญ่กระเป๋าด้านหน้าสองช่องสามารถใส่หูฟังกุญแจ และบัตรธนาคารได้สะดวก และสวยงามในการพกพา เมื่อเดินทางหรือช้อปปิ้งมีทั้งหมดสี่สี ซึ่งเข้าได้กับทุกเสื้อผ้าและสามารถทำให้ชุดโดยรวมของคุณดูไฮเอนด์เป็นพิเศษเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเดินทางในแต่ละวัน และการพกพาไปทำงานมาพร้อมบริการหลังการขาย สิบ ปีมีปัญหาใด ๆ คุณจะได้รับเงิน คืนเต็มจำนวนโดยไม่มีเหตุผลใด ฮ่าฮ่า